ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กบพาเพื่อนๆเดินไปดูดอกไม้ตรงนี้ดอกไม้ตรงนี้กำลังออกสวยจังเลย จริงๆออกมานานแล้วแหละ แต่กบไม่ได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลย นี่ตรงนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อาจจะ ได้ยินเสียง อะไรเครื่องยนต์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่เขาจะ ไม่ใช้ ไม้กวาดในการกวาดถนนนะคะเพื่อนๆ จะใช้ เป่าอะค่ะ เป่าเอานะคะเพื่อนๆ แสงย้อนน่ะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้แบบนี้ ที่นี่เขาจะใช้ เป่าเอานะคะเพื่อนๆ เป่าถนนนะคะเพื่อนๆ ไม่เหมือนบ้านเราจะใช้ไม้กวาดเนาะ นี่ดอกไม้สวยมาก ถ้าไม่มีเสียงเป่าจะดีมากเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ จะได้ยินเสียงนก ที่นี่นกเยอะมาก สวยไหม ก็จะเป็นแบบว่า สวยมาก ตอนนี้เขากำลังเริ่มเหี่ยวกับว่า สวย วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีท้องฟ้าสดใส นู่น วันนี้อากาศดีท้องฟ้า เราก็จะได้ยินเสียงนกคุยกันนะคะเพื่อนๆ เขาเริ่มที่จะเหี่ยวแล้ว เพราะว่าเห็นไหมคะเพื่อนๆมัน กลีบเขาจะ นี่นะ แต่กบว่าเขาสวยดี เดี๋ยวกบจะถ่าย นี่มันเป็นแบบนี้ สวยดีค่ะเพื่อนๆ กล้องกบอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กบจะเดินถอยหลังนี่ค่ะเพื่อนๆร่วงลงมาเต็มเลย ที่ตึกนี้จะมี นกเยอะมากเพราะต้นไม้เยอะนะคะเพื่อนๆ นี่ เป็นแบบนี้ เราจะอยู่ข้างๆสระน้ำพอดีนะคะเพื่อนๆสระว่ายน้ำ กบก็เลยอยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆชม ที่นี่นกเยอะนะคะ อันนี้ต้นเล็กๆ ที่นี่เขานี่ ที่อพาร์ตเมนต์กบเขาชอบเอาต้นนี้มาปลูกจริงๆนะคะเพื่อนๆมองไปตรงไหนก็จะเห็นต้นแบบนี้เต็มเลย แต่กบก็ไม่รู้ชื่อนะคะเพื่อนๆว่า ดอกอันนี้เขาเรียกชื่อว่าอะไร แต่เขาจะปลูกไว้เยอะมาก ดูน้องนกก็เดินเต็ม น้องนก อพาร์ตเมนต์ชอบเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆ อุ้ยอันนี้สีแดง แต่ที่นี่อากาศร้อน กลีบเขาเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย โดนแดดมาก โอเค ไปต่อกัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่อพาร์ตเมนต์กบเยอะ นกก็เลยมาเต็มไปหมด แต่ก็ดีนะคะเพื่อนๆสดชื่นดี แต่ว่าสงสารคนทำความสะอาด อพาร์ตเมนต์เพราะว่า นกเขาชอบอึลงมานะเพื่อนๆนะ วันนี้ท้องฟ้าสวยค่ะ วันนี้กบเลย นอนๆเห็นไหม <laughs> กบบอกแล้วว่าที่นี่ต้นไม้เยอะ กบจะพาเพื่อนๆไปเดินดูดอกไม้ตรงนั้น วันนี้อากาศดีกบก็เลยพาเพื่อนๆลงมาข้างล่าง อันนี้ต้นสนกบว่า ต้นสนสูงเลย สูงมากนะคะเพื่อนๆต้นนี้ เพื่อนๆต้นอะไรก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ดอกเป็นสีขาว ต้นเป็นสีออกเงินเงิน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ต้นออกสีเงินเงินนะคะเพื่อนๆ โดนแดดเขาจะเป็นสีเงินน่ะ กบก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ออกมาเป็นดอกสีขาวๆนู่น สวยดี นี่กบมา นี่ก็แปลก ยอดออกมาเป็น บางอันก็เป็นสีเหลือง บางอันก็เป็นสีเขียว แต่ไม่ใช่ดอกมันนะคะ เป็นยอด นี่ต้นอีกต้นหนึ่ง นี่สวยดี แบบนี้ เป็นพุ่มๆ เป็นพุ่มๆแบบนี้ สวยดีเพื่อนๆ นี่เป็นพุ่มๆแบบนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆเขาเอาดอกไม้มาลง กบก็เลยอยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่สวยมาก มีหลายสีเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ สวยมากๆเลย สวยมากพี่ กบจะถ่ายให้เพื่อนๆดู มีสีแดงนะคะ อุ๊ย สีแดงหรือสีชมพู แล้วก็ ต้นสนนะคะเพื่อนๆ นี่ กำลังปลูก อันนี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน สีชมพูแดงนะ เดินมาเรื่อยๆ นี่สีนี้สวยมาก Oh, so beautiful flower. สีนี้สวยมากเพื่อนๆ แล้วก็ข้างๆเราก็จะเป็นต้นสนนะคะ นี่ก็เป็นสีขาว ติดกับถนนนะคะเพื่อนๆ กบว่าโอเคสวยดี กบก็เลยเห็นเขาลงกบก็เลยอยากจะมาถ่ายเพื่อนๆชม นี่ สวยงาม เนี่ยค่ะเพื่อนๆเต็มเลยกำลังออก นู่น เต็มเลยเต็มเลย เหมือนเดินอยู่ในดงดอกไม้สีขาวสีชมพู นู่นเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ นี่ก็สวยงาม นี่เขากำลังตูมนะคะ ดอกตูมกำลังจะออก กบจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเขาเป็นแบบนี้เขาจัดสวน แสงอาจจะอันนี้หน่อยนะคะเพื่อนๆพวกกบมาตอนเช้า เนี่ยค่ะเขาจัดแบบนี้ มีต้นดอกฟันสิงโตด้วย เต็มเลย นี่ อุ้ยน้องนก ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นพาล์ม ที่อพาร์ตเมนต์ที่กบเช่าอยู่นะคะ เพื่อนๆเขาจะปลูกต้นไม้เยอะเนาะ เพื่อนๆเก่าๆก็รู้เนาะ เพื่อนๆเพื่อนๆของกบเก่าๆก็จะรู้ ว่าที่นี่เขา นี่เพื่อนๆ ปลูกต้นไม้เยอะ ก็จะมีนกเยอะนะคะเพื่อนๆ นกนี่เยอะมากๆเลย ดอกฟันสิงโตเพียบเลย เหลืองเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆกบขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ กบพาเพื่อนๆออกมาเดินดู ในหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆเพราะกบก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ ดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพ ดีๆนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ